yukiyoza ชมพี่เพชรทนงแข็งแกร่งเก็บอาการดีเล็งเป้าหมายหาโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ yukiyoza คิกบ็อกเซอร์ชาวญี่ปุ่น เอ่ยปากชมพี่เพชรทนง อดีตแชมป์โลก kickboxing วันแข็งแกร่ง เป้าหมายตอนนี้อยากชิงแชมป์โลก kickboxing รุ่นแบนตัมเวทจากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แชมป์ชาวอังกฤษยูกิให้สัมภาษณ์ว่าเสียดายเล็กน้อยที่ไม่สามารถปิดเกมด้วยการน็อกเอาท์ได้พี่เพชรทนงเป็นนักชกที่แข็งแกร่ง เทคนิคดีและเก็บอาการเก่ง ไม่ว่าจะต่อยหรือเตะจะไม่ทราบเลยว่าพี่เพชรทนงเจ็บหรือไม่ ยังมีการป้องกันตัวที่ดีมาก ลูกที่ได้นับพี่เพชรทนงเป็นการแก้ทางที่เตรียมมาอยู่แล้ว เพราะว่าพี่เพชรทนงเป็นมวยซ้ายจึงเตรียมหมัดขวาสวนไว้แก้ทาง กับที่ซุปเปอร์เล็กโพสต์ไว้ว่าจะเป็นฝันร้ายสำหรับคุณยูกิบอกว่ายินดีเลย หากได้เจอกันจริงเดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครจะฝันดีหรือฝันร้าย ถ้าหากได้เจอกันจริงก็ดี เพราะว่าอยากเจอนักชกที่เก่ง อยากให้ซุปเปอร์เล็กเตะขาตนดู อยากจะรู้ว่ารู้สึกยังไงเมื่อตัวเองเอาชนะพี่เพชรทนง ซึ่งเป็นรองแชมป์อันดับ สาม แล้ว ก็น่าจะถึงเวลาที่จะต้องชกกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในการชิงแชมป์โลกตอนนี้ตนพร้อมแล้ว และมีความกระหายที่จะได้เข็มขัดเส้นนี้ยูกิอ้อนถึงแฟนมวยชาวไทยว่า หากเขามีโอกาสได้ชกที่นี่อีกครั้ง อยากให้แฟนมวยชาวไทยส่งเสียงเชียร์ด้วย ณวันที่ต่อยรู้สึกเหงาเหลือเกิน ที่ไม่มีเสียงเชียร์ตอนเปิดตัวขึ้นเวทีเลย แบบนี้ยูกิจะอ้อนชาวไทยยังไงดี สงสัยต้องมีคำอ้อนเป็นภาษาไทยก่อน